MinORu hoodie MinORu เลกกิ้ง MinORu มินิสิบสี่ และ MinORu แพ็ค สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วางจำหน่ายพร้อมกันทั่วโลก
ย่อยดีกว่า ย่อยแล้วเปิดการ์ดดีกว่า มันขายไม่ออกอะ เอ็ม วี พี ต้องเป็น เออ พี โอ พี โอ Head กับ MiTH Head อาวุธ สองใบไป MiTH Head อาวุธ พี โอ หัว ย้ายเซิร์ฟก่อน โอเค let's go ไป โอ้โห เอ็ดกาหัว พี่มีหนูแล้ว เอ้าเฮียกูซื้อเกินเหรอวะ โอ้โห พี โอ อาวุธ ใบนี้ยัดได้ครับ นำเข้าการ์ด โอเค ใบนี้เรามีแล้ว เราต้องย่อยวะ ขอสักทีแล้วกัน มาแล้วก็ไหลๆไปหน่อยแล้วกัน ขอไม่ซ้ำอ่ะ โอเค โอเค แจ๋ว เกือบสองแสนเพชร ได้การ์ดบอสมาสองใบ ยัดเข้าสมุด ก็โอเคครับ ไม่แย่ อ้าว เกินเหรอ ไม่เกิน หมดแล้วนี่ เออว่ะ ต้องเอาให้หมด รอบนี้ต้องเท่าไหร่ พันหกเหรอ โห แพงที่ผายเลยวะ อุ้ย ไอ้เหี้ยไม่ได้แบบ ไม่ได้มาสุ่มการ์ดบอสนาน เพิ่งรู้มันแพงขนาดนี้ โอ้โห จุกจุก ขอไม่ซ้ำ ถ้าซ้ำก็ขอเป็นพีโอนี่เฮดแค่นั้นเลย ขอแค่นั้น เออ สวยอยู่ครับ เปิดมายัดสมุดครับ แต่คือถ้าได้พีโอนี่มาก็คือก็ดี MiTH อาวุธมาก็ดี เดี๋ยวค่อยมากดใหม่ตอนที่เราได้รับตรงนี้มา ถ้าเกิดว่าผมได้ปลาหมึกขึ้นมา ปลาหมึกมันใบเท่าไหร่วะ มันมีคนขายป่ะคุณผู้ชม คือกูจะเอา กูไม่ได้เอาแพง กูจะเอามายัดสมุด กูว่าเดี๋ยวกูไม่พ้น กูเดินโลนหลายรอบแล้วเนี่ย อ๋อ ถ้าได้หนึ่งใบก็ยิงเพิ่มแรงขึ้นอีกสามเปอร์ คิดอยู่เอาไงดีวะไอ้เหี้ยหมื่นห้ากับการ์ดใบเดียว คือกุ้งอะคือได้เหี้ยเนี่ย สักใบหนึ่งโอเค ผมก็โอเค หรือถ้าเกิดมาฟุกได้ตัวนี้หรือตัวนี้ขึ้นมา ก็โอเค ก็ดีเลยอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยเหี้ยวุ่นวายจัดเลยอันเนี้ย ขายไหมให้มันจบเรื่องไปคุณผู้ชม นี่ได้การ์ดบอสมาสามใบเลยนะ เหลือนี่ดิ อันนี้ก็รวยเหมือนกันนะ ห้าล้านเหมือนกันอันนี้ ไปเรื่อยๆเลย ออฟยอนนี่ของต้องมีจัดๆแต่ว่ามันเลื่อยไม่ได้ดิ สมมุติเราอัพปุ๊บ แล้วมันขึ้นไม่ถึงเลเวลสิบอะ enchant มันหายไง เนี่ย สมมติผมกดมาปุ๊บหนึ่ง enchant ผมหายไปเลย หายไป สิบเปอร์เซ็นต์ทันที งั้นต้องออฟอาวุธอันอื่นแทนก่อน แต่คือถ้าไปออฟอาวุธอันอื่นกว่าจะใส่ได้คือต้องครบสาม สามอัน ผมยกตัวอย่างนะครับ สองร้อยยี่สิบ อัน กดหนึ่งครั้งเท่ากับ หก อันนะครับ มันต้องใช้ สาม แถว คุณว่า สองร้อยยี่สิบ อันกี่จะได้กี่เวล พอเปลี่ยนเลเวลก็จะเป็น สิบสอง แล้วก็ สิบแปด อ่า ทีนี้ลองคิดดูนะ ดวงดีโอ้ยหกว่ะ คุณเคยเห็นผมอะออฟไอ้นี่ปะจาก เก้า ไป สิบอะแล้วก็หาออฟอะสามร้อยหกสิบ อันก็ไม่พอ อันนั้นคือดวงแบบดวงดวงไม่ค่อยดีนะ แต่ถ้าดวงดีอะดวงดีผมว่า หกร้อย อัน เจ็ดสิบห้า ล้านเพชรแดง เนี่ย ประสบการณ์ผม อันนั้นคือหนึ่งชิ้นนะคุณผู้ชม เราคิดแบบประมาณหนึ่งละ ซึ่งถ้าเกิดเราดวงดีอาจจะถูกกว่านั้น หรือถ้าเราดวงเหี้ยแม่งแพงกว่าเยอะ สามสี่ แสนบาทนั่นคือแค่อาวุธนะรอ หนึ่งพัน อันค่อยมาตีหนึ่งแถว อ่ะราคาแบบ basic เก้าแสน ผมต้องหาอีก สี่ ชุดถูกไหมหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านหนึ่งคูณสี่ปั๊บสามล้านหกแสนตีเป็นแพ็คละอ่ะแพ็คแบบถูกๆเลย สองพันเจ็ดร้อย ต้องเจ็ดแพ็ค เอ้ยเจ็ดสิบแพ็คดิ คูณหกสิบเก้าแพ็คแล้วกันอ้อแถวสองแสนไอ้หนุ่ม ไม่ติดก็ว่ากันอีกที หรือไงดี หรือเราแบบขายบ้านไหมผมว่าผมเทพเลยนะ ทีนี้ผมผมผมคิดไว้แล้วว่าผมจะขายว่ะเจ็บปวดเกินไปอ่ะผมคงเล่นไม่ถึงอ่ะผมพูดตรง ผมก็จะได้กลับมาเจ็ดล้าน คือจริงใจจริงคือก็อยากทำนะเว้ยแต่แม่งมันมันมันเห็นแล้วมันรู้อนาคตว่าแบบถ้าผมทำมันคือผมเติมอีกกี่ล้านน่ะ ขาย อ๋อ ที่ผมจะสื่อคือผม ผมไปลงกบเดี๋ยวแล้วจบเลยขุดแร่นะครับขุดแร่ขายแล้วก็พยายามเอารวบรวมเพชรให้ได้ซื้อขากบมึงว่าไปไวไหมผมว่าไปไวสุลต่านรอดึงอยู่ ถ้าไม่สุ่มมาได้เลยมาเตอร์ลิงยังไงก็ได้ครับแต่ถ้าสุ่มก็ลุ้นพีโอนี่มิเทสปลาหมึกแค่นั้นเลย เฮ้ยออกแล้ววะ มาแล้ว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  ถึงเวลาครับถึงเวลาครับ จัดกันเลยครับจัดกันเลยครับอย่าต้องมีคนดึงแบบบึ๊บเดียวอ่ะมึงคอยดูนะเชียบ <laughs> มีมีคนมาเหมาละไอ้หนุ่มถึงเวลา มาครับ ใครจะซื้อการ์ดก็ซื้อไป ผมมันมากับดวงของอย่างงี้มันต้องลุ้นกันซะหน่อย สองใบ อย่างดีๆก็สี่ห้าแสน ไปครับเมื่อกี้เราสุ่มที่เซิร์ฟสองไม่ work เรากลับไปที่เซิร์ฟสามครับ MiTH พี โอ มาขอเนี่ยหนึ่งสองสามเนี่ยอันนี้ก็ได้กากๆเนี่ย เออหนึ่งสองสามอันนี้คือขอ นะ <laughs> ก็ต้องลุ้นกันสักหน่อยถ้าคนดูมันเยอะแล้วก่อนนะ ไป ปิดเอามือบางก่อนเดี๋ยวแอบเดี๋ยวเหตุแอบเห็น อาวุธ อาวุธสีน้ำตาลหรือไม่ก็ ใบไม้สีม่วง อันแน่ อันแน่ โอ้โหไม่ใช่ละ ไม่ใช่แล้ว มันไม่ใช่แล้วว่ะ โอ้โห มีแล้วใบนี้ผมมีแล้ว มันใบซ้ำมาดิเพื่อนไปกันต่อ เราต้องแง้มดูตัวว่ะคุณผู้ชมเราต้องดูตัวว่ะว่ามันเป็นอะไรเนอะผมว่าดูตัวดีกว่าดูตัวดีกว่า พี โอ หรือเปล่านะหรือ MiTH อุ้ย พี โอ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  นี่ พี โอ นี่ เอาละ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  สีม่วงสีม่วงสีม่วง สีม่วง ฮับ จิกกี้จิกกี้ คุ้มไปดิ หวานหวาน หวานหวานไอ้หนุ่ม พี่แถมครับไอ้น้อง ใบนี้พี่แถมมันใช้เท่าไหร่นะพันแปดใช่ไหม ของอย่างนี้มันต้องแถม พี่แถมไอ้น้อง MiTH ไป MiTH อาวุธ ไม่ก็คาเค้นอันแน่เซิร์ฟนี้แจกแล้วย้ายแป๊บไอ้หนุ่ม พี่ย้ายแป๊บ พี่ย้ายแป๊บไอ้น้อง ไอ้น้องพี่ย้ายแป๊บหนึ่งพี่ย้ายแป๊บหนึ่ง ไป มิเทสมิเทส โอ้โห ใบเดิมมาเปล่าใบเดิมมาเปล่าพี่เสือ พี่ใบเดิมมาเปล่า อุ้ยกูมียังวะ ถ้าไม่มีผมโอเคเลยนะ อ่า อย่างนี้โอเค ไปกันต่อได้ ถือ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 เท่ากับว่าผมหมดไปทั้งหมดประมาณล้านกว่าเนอะประมาณล้านสี่เออประมาณล้านสี่อ่ะแล้วได้พีโอนี่ก็ถือว่าคุ้มครับ